เถิดที่รัก มาอ่านหนังสือเถิดที่รัก หนังสือจักพาเที่ยวไปหลายถิ่น ได้รับรู้ถ้อยคำไม่เคยยิน ได้พบเห็นหลากหลายสิ้น ไม่เคยยน มาอ่านหนังสือเถิดมิ่งมิตร หนังสือพาทรงสิทธิ์ให้หลุดพ้น ความมืดดำกำตาที่มัวมน เคยอับจนจากรู้แจ้งแสงปัญญา ที่มัวเมาหลงผิด ติดสิ่งเสพ จักหูแจ้งด้วยพรเทพประทานหนา จักตาใสใจสุข ในทันตา หนังสือพาท่องสวรรค์ไปทันใจ หนังสือดีมีให้เลือกอยู่บนหิ้ง อย่าทอดทิ้งโอกาสทองที่อยู่ใกล้ โอกาสดีมีมาแล้วจงเร็วไว หยิบหนังสือเล่มใหม่มาไว้มือ เหมือนหยิบโลกทั้งใบมาใส่หน้า เหมือนหยิบฟ้ามาห่มอุ่นใดหรือ เท่าอุ่นใจในความรู้เทียบเทียมคือ ได้รู้ทันดังถือเทียนส่องทาง นั่นเห็นไหมไม่หน้ามาเคียงใกล้ เหมือนมีเพื่อนร่วมใจมาแนบข้าง อ่านหนังสือเถิดที่รักจักเหมือนวาง ดวงมณีส่องสว่าง ไว้กลางใจ